สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องมาวินตินาโครเชต์ค่ะ ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าแอดมินละกันนะคะ อ่า แอดมินจะมาแนะนำวิธีการ ทำเสื้อถักโครเชต์ไอริส แล้วก็การเตรียมตัวว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง อุปกรณ์อะไรบ้างที่เราควรจะเตรียมค่ะ ก็จะมีไหมนะคะ ไหมก็จะเป็นไหมเบอร์สิบแปด เบอร์สิบหก เบอร์ยี่สิบ การถักเสื้อตัวหนึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ไหมเบอร์เดียวค่ะ อาจจะแบบดอกใหญ่ไซส์ใหญ่อย่างเงี้ย งานบางบางอย่างเราก็จะใช้ไหมเป็นเบอร์ยี่สิบ งานบางอย่างที่เราต้องการความละเอียดเราก็จะใช้ไหมเป็นเบอร์สิบแปด อย่างเงี้ยค่ะ คือถักสลับกัน ถ้าใช้ยี่สิบล้วนมันก็จะดูแข็งไปเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไหมของเบอร์สิบแปด เราจะใช้คละกันไปค่ะ เสื้อตัวหนึ่งก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ สามม้วนถึงสี่ม้วนเนาะ สามม้วน สี่ม้วน ห้าม้วน แล้วแต่ไซส์ค่ะ เพื่อนๆชอบไหม เบอร์ไหมของยี่ห้ออะไรก็ก็เลือกใช้ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ไม่จำกัดว่าเป็นเป็นอะไร ส่วนตัวแอดมินจะใช้เป็นไหม Summer Soft Touch เส้นธรรมดาเบอร์ยี่สิบค่ะ แล้วก็เบอร์สิบแปด ส่วนถักตะข่ายก็จะเป็นของเบอร์สิบหก Summer ทั่วไปอะค่ะ ใช้ใช้อะไรก็ได้ขอให้เป็นเบอร์สิบหก หรือถ้าคิดว่าอยากเนียบๆจริงๆรายละเอียดก็จะลงให้อีกทีหนึ่งค่ะว่าว่ามีอะไรบ้าง <coughs> โทษทีค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมอีกต่อไปก็จะเป็นเป็นแผ่นโฟมเนาะ เป็นแผ่นโฟมขนาดหนาสองนิ้ว พันด้วยเทปใสเพื่อกันการ เพื่อกันการ <coughs> ขูดเนาะ เพื่อกันการกระแทกขูด กันการระคายเคือง อือฮึ อยากทำความเข้าใจกับเพื่อนที่คิดว่าอยากจะลงมือถักเสื้อค่ะ วิธีการถักเสื้อ ไอริสโครเชต์เนี่ยมันเป็นเรื่องของ อการสร้าง pattern งานเนาะ สร้าง pattern งานก็คือการเขียนแบบเสื้อค่ะ เขียนแบบเสื้อว่าเราชอบ เสื้อแบบไหน แล้วก็สร้าง สร้าง pattern เสื้อขึ้นมา เหมือนเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อแขน เป็นเสื้อแขน อันเนี้ยแล้วก็ เราก็จะ ทำให้มันเป็นแขนระย้า หรือบางคนชอบเป็นแขนกระดิ่ง แขนกระบอก หรือเสื้อแขนกุด แต่แนะนำการการทำครั้งแรกขอให้เป็นเสื้อแขนกุดนะคะ แล้ว เราจะต่อแขนเป็นแขนยาว แขนกระบอก แขน แขนกระดิ่ง ค่อยมาสร้าง pattern เสื้อกันอีกทีหนึ่งอะค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแขนในตัว ที่มีความระย้าก็จะเพิ่มเนื้อจากแขนกุดเพิ่มขึ้นมานิดนึง แล้ววิธีการแนะนำของแอดที่จะแนะนำถักเสื้อเนี่ย แอดไม่อยากจะพูดว่าเสื้อตัวเนี้ยจะต้อง ถักดอกแบบนี้นะ อย่างเงี้ยค่ะ คือแอดจะทำ ดอกทำใบหลายๆอย่างลงไปในในช่อง แล้วก็ให้เพื่อนๆไปเลือกเอาว่าเพื่อนต้องการที่จะ เลือกดอกแบบไหนมาใส่เสื้อ ตัวหนึ่งของงานเรา อย่างเงี้ยค่ะ อยากให้เลือกเอาเอง อยากให้ตัดสินใจกันเอาเอง โดยที่จะไม่บอกว่า เออ เธอต้องทำแบบนี้นะ เธอต้องแบบนี้นะ ค่ะ มันต้องต้องเลือกเอามา อาจจะลงไปเรื่อยๆค่ะ จะไม่บอกว่า เออ เสื้อ เสื้อตัวนี้ต้องใส่อันนี้นะ แบบเนี้ยค่ะ คือให้เพื่อนไปเลือกเอาว่าชอบดอกแบบไหน ก็ไปเลือกถักมา ถักมา อย่างละห้าชิ้น สิบชิ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแล้วค่อยเอามาใส่ในงาน ใส่ในงาน ซึ่งแอดก็จะมีคลิปแนะนำมาเรื่อยๆค่ะ แต่ในเบื้องต้นคืออยากอยากทำความเข้าใจนะว่าแอดไม่ได้ต้องการมาสอนทำเสื้อแบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ คือเพื่อนสามารถออกแบบทรงเสื้อเอง แล้วก็เลือก เลือกเอาว่าเราชอบดอกแบบไหนที่จะมาวางใส่ในงานของตัวเอง อย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็นอิสระด้านความคิดเนาะ เพราะว่าเสื้อไอริสมันเป็นเรื่องของของงานอิสระค่ะ ไม่อยากจำกัดว่าเธอต้องวางแพทตรงนี้แบบนี้นะ อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องของใครของมันที่จะชอบแบบไหนก็ทำกันไป โอเคไหมคะ ทำความเข้าใจกันคร่าวๆ เรื่องรายละเอียดก็จะส่งให้ทำคลิปส่งให้ดูเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ